น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ กับครูลี่ภาษาไทย ในชั่วโมงวันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้นะคะ แล้วก็เนื้อหาสาระดีๆนะคะ มาฝากนักเรียนเช่นเคย ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัวนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะ การเขียนจดหมายหรือการจากหน้าซองนะคะ กลับมามีบทบาทและก็มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการค้าขายออนไลน์ และก็มีการส่งสินค้านะคะ ผ่านระบบไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้คุณครูเลยนำเรื่องนี้นะคะ กลับมาให้พวกเรานะคะได้ทบทวนและได้ลงมือเขียนและก็รู้จักวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ วันนี้เราไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวนี้คืออะไรนะคะ ก็คือการเขียนสื่อสารกัน ซึ่งจะมีเนื้อหาเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลนะคะ เพื่อเราเนี่ยจะได้บอกเล่าเรื่องราวที่ต้องการแจ้ง หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ และแทนความรู้สึกในหลายๆโอกาสได้ดีกว่าการพูดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูประเภทจดหมายส่วนตัวกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ จดหมายขอโทษ จดหมายขอโทษเนี่ยจะเป็นการชี้แจงข้อผิดพลาดของผู้เขียนนะคะ เช่น ได้แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ การผิดนัด ความเสียใจ หรือในการกระทำที่ผิดพลาด โดยเราเนี่ยจะใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เขียนตามความเป็นจริง และมีความสำนึกผิดค่ะ สอง จดหมายแสดงความยินดีนะคะ เราเนี่ยจะใช้ในกรณีที่ผู้รับจดหมายเนี่ยประสบโชคดีอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ได้บุตรคนใหม่ ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่าได้รับรางวัลนะคะ ต่อไปค่ะ จดหมายแสดงความเห็นใจ จะเป็นจดหมายที่แสดงความเห็นใจต่อผู้อื่นที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การอุบัติเหตุ การถึงแก่กรรมของคนในครอบครัว โดยเราเนี่ยสามารถเสนอความช่วยเหลือเท่าที่สามารถจะทำได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ จดหมายแสดงความขอบคุณค่ะ เป็นจดหมายที่แสดงความขอบคุณที่ผู้เขียนเนี่ยได้รับน้ำใจนะคะ เช่น ความช่วยเหลือจากการได้รับสิ่งของ การได้รับ อาหาร คำแนะนำ หรือนอกจากถ้อยคำขอบคุณแล้วนะคะ ยังสามารถแสดงความพอใจซาบซึ้งในมิตรจิต หรือน้ำใจที่ได้รับด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักการเขียนจดหมายส่วนตัวกันค่ะ หนึ่งนะคะ เราจะเขียนถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมายนะคะ สอง บอกจุดประสงค์ชัดเจน เนื้อหาครบถ้วน และอ่านเข้าใจง่ายค่ะ สาม ใช้สำนวนภาษาถูกต้อง เหมาะแก่บุคคลและกาลเทศะ สี่ เขียนตัวบรรจง สะอาด ไม่มีรอยลบหรือขีดฆ่านะคะ ห้า ใช้กระดาษเขียนจดหมาย และซองเหมาะแก่ผู้รับค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูรูปแบบของคำขึ้นต้น คำลงท้าย และคำเรียกแทนบุคคลนะคะ ครูมีตารางมาให้นะคะว่าเวลาเราเนี่ยจะเขียนจดหมายไปถึงใครเนี่ยเราจะมีคำขึ้นต้นและคำลงท้าย หรือคำเรียกแทนบุคคลอย่างไรนะคะ เรามาดู ผู้รับคนแรกเลยนะคะ ก็คือพ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะคำขึ้นต้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้คำว่ากราบเท้า จุดๆๆเนี่ยเราสามารถใส่ชื่อคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ได้นะคะ แล้วต่อด้วยคำว่าที่เคารพอย่างสูง สรรพนามนะคะ เวลาเราเนี่ยเป็นผู้เขียนนะคะ เราอาจจะเรียกแทนตัวเองว่า ลูก หนู ผม หรือว่าชื่อเล่นของเราก็ได้นะคะ ส่วนผู้รับเนี่ย ถ้าเป็นคุณพ่อ เราก็จะเรียกว่าเออคุณพ่อหรือว่าพ่อ เรียกคุณแม่หรือแม่เฉยๆก็ได้นะคะ เป็นคุณตาหรือคุณยาย คุณปู่ คุณย่า แล้วก็อีกหลายๆชื่อนะคะ เมื่อเราเขียนจดหมายเสร็จแล้วเนี่ยคำลงท้ายเนี่ยก็จะลงท้ายด้วยว่าด้วยความเคารพรักอย่างสูงนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ผู้รับที่เป็นพี่บ้างนะคะคำขึ้นต้นเนี่ยก็จะขึ้นว่าเรียนคุณพี่ที่เคารพ สรรพนามผู้เขียนนะคะ เราจะแทนตัวเองว่าน้อง ผม หนู หรือว่าชื่อเล่นของเรานะคะ ส่วนสรรพนามของผู้รับนะคะ เราจะเรียกว่าคุณพี่นะคะคำลงท้ายจะเขียนด้วยความเคารพหรือด้วยความเคารพรักนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูผู้รับที่เป็นน้องนะคะคำขึ้นต้นเนี่ยเราก็จะขึ้นว่าจุดๆๆน้องรัก จุดๆๆเนี่ยเราอาจจะใส่ชื่อเล่นของน้องได้นะคะ หรือจุดๆๆที่รักนะคะสรรพนามแทนผู้เขียนก็จะใช้คำว่าฉันหรือว่าพี่ค่ะ ผู้รับนะคะสรรพนามก็คือเธอและน้องนะคะ เมื่อเราเขียนจดหมายจบแล้วนะคะคำลงท้ายก็จะเขียนว่าด้วยความรัก ด้วยความรักยิ่ง หรือว่ารักรักและคิดถึงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้คำว่ารักและคิดถึง ต่อไปค่ะเรามาดูผู้รับที่เป็นเพื่อนนะคะ นี่ก็จะมีความสนิทสนมกันหน่อยนะคะ จุดๆๆเพื่อนรักนะคะคือ คำขึ้นต้นเนี่ยจุดๆคือใส่ชื่อเพื่อนของเราไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าเพื่อนรักสรรพนามผู้นะคะ ผู้รับก็จะเขียนแทนด้วยเธอคำลงท้ายนะคะ ก็จะใช้คำว่ารักและคิดถึงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูรูปแบบการเขียนจดหมายส่วนตัวกันนะคะ รูปแบบการเขียนจดหมายเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่หกข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือที่อยู่นะคะ จะให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของหน้ากระดาษนะคะ โดยจะเขียนอยู่ขวามือมุมบนสุดนะคะ โดยเราจะเขียนที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ อย่างละเอียดค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ องค์ประกอบแรกของมันก็คือมีบ้านเลขที่ มีหมู่ มีตำบล อำเภอ จังหวัด และรหัสไปรษณีย์นะคะ ซึ่งเป็นสำคัญมากนะคะในการที่เราจะส่งจดหมาย แต่ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพนะคะ เราอาจจะไม่ได้ใช้ตำบล แต่เราจะเปลี่ยนเป็นแขวงนะคะ ส่วนอำเภอเราจะเปลี่ยนเป็นเขตนะคะ แล้วเราก็ควรระบุรหัสไปรษณีย์ให้ถูกต้องนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์และง่ายต่อการจัดส่งจดหมายนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูรูปแบบข้อที่สองกันนะคะ วันเดือนปีนะคะ เราจะเขียนอยู่ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษ โดยเราจะเขียนวันที่ วันที่ที่เราเขียนจดหมายนะคะ วันเดือนและก็ปีนะคะ โดยเราจะใช้วันที่เนี่ยเต็มนะคะ วันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เราจะไม่เขียนว่าตจุดคอจุดนะคะ เราจะใช้เดือนตุลาคมที่เป็นเดือนคำเต็มนะคะ ข้อที่สาม คำขึ้นต้นนะคะ ให้เว้นจากขอบกระดาษด้านซ้ายมือนะคะ เข้ามาหนึ่งนิ้วนะคะ สี่ เนื้อความนะคะ ให้เขียนเป็นย่อหน้าตามใจความสำคัญของจดหมายนะคะ ถ้าเรามีใจความสำคัญจดหมายที่อยากจะบอกถึงเนี่ยหลายใจความสำคัญเราก็ให้เขียนแบ่งเป็นหลายๆย่อหน้าได้ค่ะ ข้อที่ห้า คำลงท้ายนะคะ ให้เขียนตรงกับวันที่นะคะ หก ชื่อผู้เขียนให้เขียนตรงกับที่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบนะคะ ของกระดาษกันเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูรูปแบบการเขียนจดหมายกันนะคะ สมมุติว่านี่นะคะ คือกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ให้เราเนี่ยแบ่งครึ่งก่อนเลยค่ะ พอเราแบ่งครึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราจะได้เส้นกึ่งกลางนะคะ ซึ่งเป็นรอยพับที่เราทำไว้นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราควรที่จะแบ่งกระดาษก่อนนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยเราก็วัดเข้าไปสักหนึ่งนิ้วค่ะ ส่วนด้านขวาเนี่ยเราก็วัดเข้าไปหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มเขียนที่อยู่ก่อนเลยนะคะ ที่อยู่ก็คือที่อยู่ของผู้ส่งนั่นเองค่ะ บ้านเลขที่ หมู่ ตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในกรุงเทพนะคะ หรือว่าในเมืองหน่อยเราก็จะเปลี่ยนจากตำบลให้กลายเป็นแขวง และอำเภอให้กลายเป็นเขตนะคะ สองค่ะ เราจะมาเขียนวันที่กัน วันที่นะคะ เราเขียนจดหมายวันไหน แล้วก็ให้ใช้วันที่วันนั้นนะคะ วันเดือน แล้วก็ปีพศนะคะ ต่อไปค่ะ คำขึ้นต้น คำขึ้นต้นเนี่ย สมมุติว่าเราเขียนไปถึงเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ชื่อเล่นของเพื่อน แล้วก็บอกว่า อย่างเช่นเพื่อนชื่อแก้วนะคะ แก้วเพื่อนรัก นี่คือคำขึ้นต้นนะคะ จากนั้นเราจะมาเขียนเนื้อความของจดหมายกันค่ะ เนื้อความของจดหมายเนี่ย เราสามารถแบ่งออกเป็นหลายย่อหน้าได้นะคะ ถ้าเรามีใจความสำคัญที่อยากจะเล่าถึงเพื่อน อยากจะแสดงความยินดีหรือว่าขอโทษได้นะคะ ต่อค่ะเราจะมาเขียนคำลงท้ายค่ะ คำลงท้าย เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะว่าเราเขียนจดหมายถึงเพื่อนใช่ไหมคะคำลงท้ายก็ต้องใช้ให้ถูกกับบุคคลด้วย โดยลงท้ายว่ารักและคิดถึงนะคะ จากนั้นก็ใส่ชื่อผู้เขียนลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายนะคะ เพื่อแสดงความยินดีนะคะได้สังเกตไหมคะว่าส่วนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็เขียนที่อยู่ใช่ไหมคะ มีบ้านเลขที่ มีหมู่ มีตำบล อำเภอ จังหวัดพร้อมเลย เหมือนที่ครูให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้นะคะสองนะคะ ก็เขียนวันที่ค่ะ เห็นไหมคะ วันที่จะอยู่ตรงกึ่งกลางเป๊ะเลยค่ะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูส่วนที่สามก็คือคำขึ้นต้น ถ้าเราเขียนถึงเพื่อนบอกแล้วใช่ไหมคะว่าให้ใส่ชื่อเล่นของเพื่อนแล้วตามด้วยเพื่อนรัก เหมือนในตัวอย่างก็คือจิ๊บเพื่อนรักนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเนื้อความของจดหมายกันค่ะว่าเขาเขียนตรงหัวข้อเพื่อแสดงความยินดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ฉันทราบข่าวจากญาติๆของเธอว่าเธอสอบชิงทุนเพื่อเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาได้ โดยสอบได้คะแนนเป็นลำดับที่สองของผู้เข้าสอบทั้งหมด ฉันจึงเขียนจดหมายฉบับนี้มาเพื่อแสดงยินดีกับเธอด้วย เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำได้อย่างนี้ เธอเก่งจริงๆนะ จิ๊บ ตอนนี้ฉันกำลังทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบ เรียนต่อเหมือนกัน ไม่แน่นะว่าเราอาจได้เรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาด้วยกันอีกก็ได้ ใครจะไปรู้ จริงไหมจ๊ะ สุดท้ายนี้ฉันหวังว่าเธอและครอบครัวคงสบายดีนะจ๊ะ ส่วนฉันสบายดีจ้ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ข้อความของเขาเนี่ยก็จะมีใจความสำคัญอยู่สามใจความสำคัญนะคะ จึงทำออกมาเป็นสามย่อหน้านะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาเขียนคำลงท้าย ถ้าเราเขียนถึงเพื่อน คำลงท้ายก็คือรักและคิดถึง แล้วก็เป็นชื่อ ลงชื่อของผู้เขียนก็คือส้มโอค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายกันนะคะ เมื่อกี้เรามีเนื้อความของจดหมายแล้วนะคะ อีกส่วนที่สำคัญก็คือการจ่าหน้าซองจดหมายนั่นเองค่ะ เมื่อเรามีจดหมายแล้วเราก็ต้องไปฝากที่ไปรษณีย์ไทย หรือตอนนี้นะคะมีของเอกชนนะคะ เข้ามาหลากหลายบริษัทในการจัดส่งสินค้า หรือว่าจัดส่งจดหมายให้เรานะคะ ได้อย่างสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็น Kerry Express ไม่ว่าจะเป็นแฟลชเป็นนินจาแวนนะคะไปรษณีย์ไทยก็สามารถส่งจดหมายให้เราได้นะคะ เรามาดูนะคะว่าตัวอย่างการจัดจดหมายซองจดหมายนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ซ้ายมือสุดมุมบนเลยนะคะ ก็จะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้ฝาก สมมติว่าเราเป็นคนเขียนเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ฝากส่งนะคะ ตัวอย่างของเขาก็คือเด็กหญิงสมันตาหงเจริญนี่นะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดครบเลยค่ะ บ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัด และรหัสไปรษณีย์นะคะ ส่วนที่สองค่ะก็คือชื่อและที่อยู่ผู้รับนะคะ คือส่วนที่กึ่งกลางเลยค่ะ เราจะเขียนไปให้ใครนะคะ เราก็ขอชื่อขอที่อยู่เขามานะคะ บ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดเหมือนกัน แล้วก็รหัสไปรษณีย์ค่ะ ส่วนมุมบนขวาสุดนะคะ คือที่ผนึกตราไปรษณียากรนะคะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือสแตมป์นั่นเอง สามารถหาซื้อได้ที่ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือบริษัทที่รับจัดส่งจดหมายนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีไปรษณีย์ ยากรตรงนี้นะคะ แปะ เราก็จะไม่สามารถที่จะส่งจดหมายได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าช่วยให้จดหมายเราเนี่ยไปถึงเร็ว แล้วก็สะดวกในการค้นหาชื่อค่ะเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปความรู้กันนะคะ การเขียนจดหมายส่วนตัวเนี่ย ก็เพื่อใช้สื่อสารกับบิดามารดาญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนได้ค่ะ แล้วเวลาเราเขียนนะคะ ก็ควรที่จะเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนภาษาเนี่ยให้ถูกต้องเหมาะสมด้วย เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วย แล้วก็ทำให้สื่อสารเนี่ยประสบความสำเร็จตรงตามวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เราได้ทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจดหมายกันไปแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของหลักการรูปแบบและก็วิธีการของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ วันนี้เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้นะคะ จากเนื้อหาในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นแผนผังความคิดลงในสมุดนะคะ ตามประเด็นและก็หัวข้อที่คุณครูได้กำหนดเอาไว้ให้ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูกันด้วยนะ สำหรับใครนะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในอัลบั้ม แล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านะคะ ความรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถจะนำไปต่อยอดนะคะ ในการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ ในชั่วโมงถัดไป และก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย